สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ Admire โดย Bangorcar Center นะคะ แล้วก็สาวก admirecar Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ชมพูอยู่กับรถที่สวยมากๆนะคะ กับรถ X1 นะคะ คันนี้ไมล์30,000 โล โอ้โห เมื่อกี้ได้เห็นแวบๆกันแล้วใช่ไหมกับ รถภายในนะคะ ที่สวยมากๆ เบาะสีแดงนะคะ รถขาวเบาะแดงแบบนี้นะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ ใครเห็นก็ต้องชอบนะคะ เรา ระหว่างที่รอนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดแชร์ให้คนเข้ามาดูกันว่าคันนี้เนี่ย X1 เนี่ยราคาก็สุดประหยัดนะคะ ราคาไม่ถึงล้านนะคะ ปี 2015 และยังมี warranty BSI นะคะ อยู่ถึงปี 65 เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยทำ BSI ไว้ยาวมาก 6 ปีเลยนะคะ ถึง120,000นะ ไม่ใช่แสนธรรมดานะคะ อีกยาวๆเลยกับคันนี้ แล้วไมล์คันนี้เพิ่งแค่ 30,000 โลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงนะคะ กับรถนี่เลยค่ะ BMW X1 นะคะ คันนี้เป็น S-Drive 18i M Sport แล้วด้วยนะคะ เป็น โฉม LCI E84 นะโฉมสุดท้ายก่อนที่จะ เปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนเป็น F ใช
ก็เปลี่ย่นเป็น F นะคะ
เป็นโซนสุดท้าย
เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยราคาเบาๆเลยไม่ถึงล้านนะคะ ย้ำกันอีกรอบอันนี้พวงมาลัย servo เบาแล้วนะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีใครเข้ามาหรือยังนะคะ โอ้โห ข้างหน้านี่สะดุดตามากเป็น กระจังนะคะ ลาย M Sport นะคะ สีฟ้าน้ำเงินแดง โอ้โห ตกแต่งมาเนี่ยดูให้เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ดูเป็น ครบเครื่องเลยในตัวของ M Sport และคันนี้ก็ M Sport แท้ด้วยอยากจะให้เห็นในสำเนาเลยนะคะว่า สำเนาคันนี้ลงเลยว่าเป็น M Sport แท้นะ เดี๋ยวให้กล้องดูนะคะ ชี้นิดนึงนะคะ อันนี้คือ M Sport แท้จากโรงงานเลย ปี 2015 จด 17 นะคะ 250 2560 นี่คือ 17 ก็คือออกศูนย์เนี่ยประมาณ 16 ได้ เป็นรถที่ใหม่มากแล้วราคาปกติ X1 นะต้องมีล้านขึ้นแน่นอน แต่คันนี้เอาไปเลย 999 นะคะ ก็ อยากจะดูข้างในแล้วว่าเป็นยังไงบ้างกับรถที่ใหม่ขนาดนี้ ไมล์30,000 โล ข้างในเราแอบเห็นแวบๆนะคะ สีแดงตัดกับสีขาว แต่ข้างนอกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น ทรง M Sport นะ ชุดแต่ง M Sport แล้วก็มีโลโก้ M Sport ทั้งแม็ก แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ในส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมี ดีไซน์ที่ เป็นเอกลักษณ์ของ X1 เลย มี Parking Sensor แล้วก็ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ ล้อแม็กอันนี้ M Sport นี่ขอบ 18 นะคะ
ยางก็ใหม่นะคะ ปี 19 ทั้ง 4 เส้นเลย
โอ้โห ไหนลองดูสิใหม่ อ๋อยางใช่ไหมยางปี 19 พร้อมใช้งานเลยอันนี้ปี
ใช่ค่ะ ยางปี 19
19 เลย ก่อนที่จะไปดูภายในนะคะ อย่าลืมแชร์นะคะ เพราะอย่าพลาดเลยค่ะกับคันนี้ใหม่จริงๆ แล้วก็ คุ้มค่ามากๆ
ใช่ค่ะ จะบอกว่าวันแรกที่รถเข้ามาเนี่ย แอมก็มาดูรถ อยากจะบอกว่าใหม่มากๆ แม้กระทั่งยังไม่ได้ทำความสะอาด เพราะว่าคันนี้เจ้าของเดิมเป็นคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะ คุณหมอก็จะใช้งานถนอมแล้วก็ไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันเนาะ
ใช่ ใช่ ถ้าลองแพนดูภายในนะคะ เรียกได้ว่าเบาะเนี่ยแทบจะใช้งานแค่เบาะคนนั่งอย่างเดียวด้วยซ้ำ
ถึงเวลาดูภายในแอมเปิดมาขนาดนี้นี่ ไม่มีร่องรอยแบบ ยับเลยนะคะ ก็คือเบาะการใช้งานนี่เจ้าของเดิมดูแลรักษามาอย่างดี ตั้งแต่แผงประตูนะคะ เห็นได้เลยว่าเหมือนรถใหม่มาก แล้วก็ตรงเบาะคนนั่ง รวมไปถึง คนขับนะ ก็ยังสมบูรณ์ดีมาก มาดูข้างหน้าแล้วเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ มีพวงมาลัยเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ M Sport ด้วยให้เห็นเลยว่านี่คือ M Sport แท้เลยจากโรงงาน แล้วก็ยังมีตัว iDrive นะคะ
ใช่ค่ะ จอจะใหญ่แล้วถ้าเป็นรุ่น M Sport นะคะ M Sport Package แท้เลยนะคะ แล้วก็มีจอ iDrive นะคะ
Navi ด้วยไหมอันนี้
ใช่ มี Navigator ด้วย
เดี๋ยวลองกดดูนะคะ มี Navigator ด้วย มีปุ่ม Push Start ด้วย ปล่อยให้ดูกันภายในไปก่อนนะคะ
กดให้หน่อย
ดูว่าสวยขนาดไหน ขาวเบาะแดงนี่หายากนะ แล้วก็เป็นสีที่นิยมมากนะคะ ซื้อมาขายไปเนี่ย มาไวไปไว ซื้อง่ายขายคล่อง ตรงนี้มี Navigator นะคะ อย่างที่บอก แล้วก็ มี iDrive พวงมาลัยเบาแล้วคันนี้ แล้วยังมีเบาะ ที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory อีก 2 จุดนะคะ มาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังก็สีแดงสดมากเหมาะกับนี่วันนี้ใส่เสื้อสีแดง มาเพราะเบาะเลยเนี่ย
และต้องย้ำตรง BSI ด้วยค่ะที่เหลือยาวๆเลยนะคะถึงปี
อืม
2065 เพราะว่าคันนี้ 6 ปีหรือ 120,000 โลเลย
อืม
เรียกได้ว่าถ้าขับไปเนี่ยก็คือสบายใจหายห่วงแน่นอนนะคะ ก็คือเปลี่ยนยางกับเติมน้ำมันอย่างเดียว
อืม โอ้ใช
นะคะใช่
่
ยาวๆถึงอีก 2 ปีกว่าๆเลย ที่แอมนับเนี่ย 2 ปี 4 เดือนค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้ดูไมค์กันอีกทีนะคะว่าไมค์ตอนนี้อยู่ที่ 30,000 กว่าโลเท่านั้น แล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเพิ่งเข้าศูนย์มาด้วยเขาเพิ่งเข้ามาที่
ใช่ค่ะ 33,000 โลเท่านั้นเอง
เพิ่ง service ศูนย์มาที่ 33,000 โอ้โหก็คือว่าพร้อมที่จะใช้งานต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ สภาพนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กับสภาพรถแบบนี้ไม่น้อยแบบนี้และยังมี
อืม
BSI
ใช
นะคะ
่ ต้องขอบคุณคนดูนะคะตอนนี้มีคนดูเกือบ100กว่าท่านนะคะอย่าลืมนะคะทักก่อนมีสิทธิ์ก่อนกับรถสุดคุ้มคันนี้ยังมี BSI ยาวๆแล้วราคานี่999นี่ตั้งราคาจูงใจมากๆเลยปกติ X1 ปีประมาณเนี้ยไม่ต้องไม่30,000แทบจะไม่มีมีคันนี้คันเดียวนะคะและคันนี้นะมันคุ้มตรงที่ว่า ออกป้ายแดงมาเนี่ย2.2 ล้านแต่ตอนนี้999โอ้โหห่างกันเป็นล้าน ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะคันนี้ใครที่หา X1 อยู่นะราคา 999 และได้ รุ่น M Sport ด้วยนะคะแถมยัง ไม่น้อยขนาดนี้ไม่มีที่ไหนแล้ว 30,000 กว่าโล ตอนนี้ในภาพกำลังพับเบาะกันอยู่นะคะแสดงให้เห็นถึงว่า เวลาที่เราพับไปแล้วเนี่ย มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้อีกเยอะเลยเหมาะสำหรับ เป็นรถครอบครัวนะคะที่กระทัดรัดด้วยแล้วก็ ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดนะชมพูก็ขับ X1 ไปต่างจังหวัดบ่อยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันสบายใจมันเราไว้ใจกับช่วงล่างของ BM ได้นะคะว่าคันนี้จะพาเราไปเที่ยวไปทางไกลแค่ไหนได้อย่างปลอดภัยแน่นอน ตอนนี้ภาพให้ดูอะไรอยู่คะเนี่ย สงสัยช่างภาพนะคะชอบภายในมากนะคะไม่ยอมห่างจากภายในเลยสีใช่ไหม
ชอบจริงๆค่ะ สี สวยมากแล้วสภาพอย่างที่บอกเลยนะคะ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วค่ะ ถ้าใครกำลังสนใจ
อืม
X1 อยู่นะคะ แล้วก็ BSI ยาวๆแบบนี้กับสภาพเนี่ย like new จริงๆ บอกเลยกล้าการันตีนะคะ
เออ
คือสภาพใหม่มาก
ต้องรีบทำไงคะเนี่ย
ต้องรีบเลยค่ะ เพียงแค่โทรเข้ามานะคะ ใช้ปลายนิ้วนะคะ โทร 0875097878 เดี๋ยวจะทักมาคุยนะคะ ได้ตลอดเลย 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
ทักมาได้นะคะที่ Line @admirecar นะคะ หรือว่าจะทักมาช่องทางไหนก็ได้ที่ท่านเห็นเราจะรีบตอบทุกช่องทางนะคะ และคันนี้พร้อมที่จะให้ท่านเป็นเจ้าของแล้วนะคะ กับ X1 นะคะ X-Drive 1.8i คันนี้ปี 2015 ออกห้าง 16 จด 17เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันอีกหน่อยนะคะ ย้ำกันอีกรอบว่าไมล์ 30,000 โลค่ะ มาดูห้องเครื่องของรถคันนี้ที่ใหม่มากนะ ไมล์ 30,000 โลห้องเครื่องจะเป็นยังไงสวยขนาดไหนนี่มาดูค่ะ โอ้เอี่ยมมากเลยโหใครได้ไปคันนี้คุ้มจริงๆอ่ะ คือยิ่งดูยิ่งพูดนะคะ มันก็ยิ่งแบบโอ้โห รู้สึกโชคดีมากที่เราได้คันนี้มา แล้วก็จะได้ให้ลูกค้าแอดไมล์เราได้เป็นเจ้าของรถสวยๆดีๆคันนี้ต่อนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าห้องเครื่องโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ ของเรามีแอดไมล์เนี่ยก็จะรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอน เพราะเราคัดเลือกโครงสร้างตัวถังเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการคัดเลือกรถของเรา แล้วก็เครื่องยนต์ระบบส่วนต่างๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่ายังอยู่ใน BSI ย้ำอีกรอบนะคะ BSI จนถึงปี 65 หรือไม่120,000นะคะ ก็คุ้มมากจริงๆนะคะ ตอนนี้นะคะอยากให้แชร์กันอีกรอบนะคะ แล้วก็บอกต่อๆกันกับ X1 คันนี้ที่ไม่มีที่ไหน โอ้โห สวยขนาดนี้แล้วชมพูพูดได้เลยกับในตลาดมือสองตอนนี้เริ่มมีคนทักเข้ามาใน LINE แอดนะคะ ทักมาแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะ คันนี้มาไวไปไวแน่นอน รีบทักมาเรารีบตอบนะคะ นี่อยากให้ดูจริงๆแล้วว่าทักมาจริงๆ สวัสดีครับสนใจ X1 ครับนี่เราไม่ได้พูดเล่นๆนะคะ เพราะว่ามันใหม่จริงๆแล้วมาดูไฟแนนซ์มั่งนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เยอะด้วยนะคะ ดาวแค่ 69,000 เท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79 ถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ แต่ในหน้าจอเนี่ยจะโชว์ดอกเบี้ยปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีเครดิตดีเนี่ยสามารถคุยกันเป็นเคส by เคสได้นะคะ ที่ดอกเบี้ยใกล้เคียงป้ายแดงเหลือเกินแค่ 2.79 นี่โอ้โหสบายๆนะคะ 2.79 เริ่มต้นที่ 4 ปี แล้วก็ 5 ปีก็ 2.99 แล้วก็ถ้าเกิด 6 ปีก็ 3 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้ครบเครื่องนะคะ ทุกๆอย่างในเรื่องของความประหยัดนะคะ แล้วก็ความคุ้มค่า ถ้าเดี๋ยวนะคะ ขอหยุดหายใจก่อน <laughs> ให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยสวยจริงๆ ยังไม่อยากจบไลฟ์เลยที่จริงจะต้องจบไลฟ์แล้วนะคะ อยากให้ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ทักกันเข้ามาถ้าทักเข้ามาในไลฟ์เนี่ยยิ่งดี อยากทำลายสถิติค่ะว่า จองในไลฟ์ได้นะคะโอ้โห จะดีใจมากๆนะคะ ก็ขอบคุณคนดูทั้ง 80 กว่าท่านนะคะที่ยังคง ยังดูอยู่นะคะ ในส่วน X1 เนี่ยเราก็มี 2 คันเนาะ มีคันนี้ที่เป็น ปี 2015 เป็นเบนซินนะคะ และเอาใจดีเซล คนที่ชอบดีเซลเราก็ยังมีคันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ เป็น 18 เหมือนกันนะคะ เครื่อง 18 เหมือนกัน เป็นตัว M Sport เหมือนกันค่ะ แต่ เป็นโฉม
M Sport
F25 แล้วปี 2017 นะคะปีใหม่ขึ้นมาหน่อยแต่ราคาเบาๆค่ะ
ค่ะ
1,550,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โห
ค่ะ BSI ก็ยังเหลือวิ่งน้อย 40,000 กว่าโลนะคะ
ค่ะ ใครชอบดีเซลก็ได้คันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบเบนซินก็มีเหมือนกันทางนี้นะไมล์30,000 โล อีกคันหนึ่ง40,000เนอะแต่คันนี้ก็คือคล้ายๆกันไมล์นี่ใกล้เคียงกันแต่คันนี้
ใช่ค่ะ
ราคามันเร้าใจจริงๆนะคะ 999 เท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจอย่ารีรอนะคะ รีบทักเข้ามานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้ชมกันถึงตอนนี้ อย่าลืมรถสวยๆคันนี้จาก Admire นะคะ และ โทรเข้ามากันได้นะคะ แล้วก็ทักกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ